สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible และ ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ OverclockZoneTV ฮะ อยู่กับพวกเราครับ เป็นประจำทุกๆวันนะครับ เจอกันกับเรื่องราวของ Hardware IT ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ อุ่นๆ ถึงไม่อุ่นก็ยังมีควันเล็กๆ ควันน้อยๆ อ่ะ วันนี้ครับเป็นการแกะกล่องการ์ดจออีกหนึ่งตัวฮะ เป็นการ์ดจอที่ ถามว่า ยังคงติดลมอยู่ไหม ยังมีความสนใจจากคนอยู่ไหม มีแน่นอนครับ GTX 770 นะฮะ แต่เป็น GTX 770 แบบพิเศษ จากค่ายนี้ครับ พิเศษแน่นอน ASUS GeForce GTX 770 DirectCU II OC ไม่รอช้าครับ มาแกะกล่องดู bundle มีอะไรให้บ้าง ตัวการ์ดหน้าตาเป็นยังไง และสุดท้ายก็คือ การ test นะฮะกับโปรแกรม 3DMark 11 ของเรานั่นเองครับ bundle กันก่อนเลยนะฮะ bundle ชุดแรกครับ แผ่น DVD Software Driver 1 แผ่นพร้อมกับสมุดคู่มือ สายแปลงปลั๊กไฟเลี้ยงครับ จาก PCI Express 6 pin 2 หัวเป็น PCI Express 8 pin 1 หัว ตัวการ์ดครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมฮะ แน่นอนครับ เอกลักษณ์ของ DirectCU II นั่นคือเรื่องของ Heat Sink หรือว่าชุดระบายความร้อน สีสันยังคงเดิมครับ เป็นดำตัดแดง เป็นอลูมิเนียมนะครับ สีดำตรงนี้แล้วก็มีเป็นแผ่นมิเนียมนะครับ เป็นเส้นๆขีดๆสีแดง นี่คือสัญลักษณ์ที่แท้จริงนะครับของ DirectCU II พัดลมทั้ง 2 ตัวครับ ขนาด 80 มิลลิเมตรนะครับ 2 ตัวนี้ทำหน้าที่เป่าอัดเอาลม เป่าเข้าไปโดนฟินระบายความร้อน ในทิศทางเป็นแบบแนวตรงนะครับ ลงไปที่ฟิน heat pipe ฮะ สังเกตว่าจะมี heat pipe ดูแล้วอาจจะงงๆ จะวาดให้ดูเส้นทางของมันนะครับ heat pipe ทั้งหมดมี 3 เส้นนะฮะ2เส้นครับ มองทางซ้ายมือก่อน นะฮะ2เส้นนะครับ2เส้นแรกก็คือจะเป็นเส้นนี้วิ่งแบบนี้ และอีกเส้นหนึ่งจะวิ่งแบบนี้ ทางฝั่งซ้ายนะครับ และอีกเส้นหนึ่งเส้นที่3ครับ จะวิ่งไปทางนี้ ทั้งหมด 3 เส้นนะครับสำหรับ heat pipe ด้านข้างครับ ด้านข้างของตัวการ์ดตัวนี้ พื้นที่ในการติดตั้ง แน่นอนว่าต้อง 2 สล็อตอย่างแน่นอนอย่างน้อยเลย แต่ผมแนะนำเหมือนเดิมฮะ2ครึ่งหรือว่า 3 สล็อตไปเลย เผื่อให้มีพื้นที่ช่องว่างด้วยนะครับเพื่อที่จะรับลมเย็นๆเข้าไป ปลั๊กไฟเลี้ยง นะฮะมีทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกันก็คือ 6 pin PCIe 1 หัวและ 8 pin PCIe อีก 1 หัว interface ในการเชื่อมต่อ SLI ครับมีทั้งหมด 2 จุด 2 way 3 way และ 4 way ครับสำหรับ 770 ด้านหลังของตัวการ์ด ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าแผ่น back plate นะครับเป็นแผ่นแปะด้านหลังเป็นอลูมิเนียมสีดำ นะฮะความหนาของมันก็ประมาณ 1 มิลลิเมตรทำหน้าที่ในการทั้งรับน้ำหนักรวมไปถึงช่วยในการระบายความร้อนด้วย นะฮะมีการเจาะรูมาเป็นลายรังผึ้งโลโก้ ASUS DirectCU 2 ด้านท้ายของตัวการ์ดนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าจุด V Checkpoint สำหรับการ์ด DirectCU 2 เนี่ยจะมีมาให้แล้วนะฮะ V Checkpoint Back of Panel ครับการเชื่อมต่อสู่หน้าจอต่างๆมีมาให้ครบถ้วน 4 พอร์ตเริ่มกันที่ DVI-D DVI-I HDMI 1.4 สุดท้ายครับคือ DP หรือว่า Display Port 1.2 ทั้งหมด 4 พอร์ต ดูสเปคกันครับจากโปรแกรม GPU C 0.7.7 ชื่อตัวการ์ดก็คือ GTX 770 ตรงนะครับ codename ครับ GK104 28 นาโนเมตร มาดูที่ด้านล่างนะครับ Core Clock ตรงนี้เป็น 1059 หรือว่า 1059 เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง Memory Clock ครับ เอา 1753 เมกะเฮิรตซ์คูณ 4 เข้าไป Boost Clock ครับ 1111 เมกะเฮิรตซ์เดี๋ยวผม คำนวณให้ดูเลยแล้วกัน นะฮะไหนนะ 1753 1753 คูณ 4นะฮะโหนะครับ Memory Clock นะครับหรือว่าความเร็วของแรมเนี่ย 7,012 เมกะเฮิรตซ์ นะสำหรับการ์ดตัวนี้ครับแรม2กิกนะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับ specification ของการ์ดตัวนี้ ปิดลงไปครับเปิดขึ้นมาสำหรับโปรแกรมที่เราจะ test กันนั่นก็คือ 3DMark 11 เข้าไปที่โหมด Basic นะครับแล้วก็ Performance Mode นะฮะ Performance Mode กดไปเลยครับ Run 3DMark 11 ออกมาแล้วครับสำหรับผลคะแนนจากการ์ด 770 DC2OC ตัวนี้ ตามภาพเลยครับ P10147 หรือว่า 1147 แต้มนะครับในโหมดแบบ Performance ตามนี้ครับ การ์ดตัวนี้ถือว่านะฮะ770 เนี่ย มันเป็นการ์ดที่อยู่ในระดับ กลางๆ ค่อนไปทางบนนิดๆ เลือกดูครับ DirectCU 2 ทำมาสวยอยู่แล้วนะฮะความแรงคงไม่ต้องบอกกันมากมาย นะครับในเรื่องของการทดสอบครับติดตามรีวิวที่หน้าเว็บ ขอบคุณครับขอบคุณ ASUS Tech นะครับที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรา พบกันใหม่เทปถัดไป นะฮะ ผมฝากนิดนึงแล้วกันในเรื่องของการ test การ์ดจอเนี่ยเดี๋ยวเราหาเกมก่อน นะครับคือตอนนี้เนี่ย เราไม่มีงบประมาณในการซื้อ เกมลิขสิทธิ์ นะฮะเรารอผู้ใจบุญนะฮะ เอาเกมมาให้เราก่อนนะครับก็อาจจะเป็นผู้ใจบุญจากเว็บบิตอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเดี๋ยวรอแผ่นแท้มาก่อนนะครับแล้วก็ ดูว่าเกมไหนมันเหมาะสมที่จะเอามา test เอามาลองก็ให้เป็นมาตรฐานเป็น base ไปเลยยาวๆไป ครับผมนี่แหละจะเล่นเอง นะฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ